จริงได้ โอ้ยสมองไม่ไหวสมอง
ก็ บริเวณ ที่นี่เขาเรียกโรบินสัน เพชรบุรี ก็
โอ้
บรรยากาศ
ย้อนกลับไปใหม่ได้ไหม
ใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาลนัน เฮ้อลูกฉลาดมันเดินหลบเข้าข้างใน ตรงนี้ก็ดี
ที่เขาตอบ
เห็นรถลุงใหญ่จอดไกลๆนู่น
ผักตบชวา ใช่ที่ไหนแล้วลูกผักอะไรอะ
ใช่ที่ไหนแล้ว
ไอ้เขาเรียกอะไรวะปูด่างแต่มันไม่ด่าง
ต้นอะไรก็ไม่รู้ ดีต้นไม้ล้อม ต้นหมากไปล้อมมา ล้อมก็คือ ไปล้อมนั่นแหละ จอดรถชั้นใต้ดิน โอ้ แต่ใหญ่จอดข้างหน้าเลย นี่สองคนนี้ ไปกินอาหารญี่ปุ่น อาหารอะไรของเขาก็ไม่รู้ ให้ดูบริเวณข้างในมีอะไรบ้าง มีนู่น ว่าไงเตี้ย
เร็วร้อน
อ๋อ นี่
ร้อนมาก
จะเอาแต่สบายอย่างเดียว
เร็วรี
ลำบากไม่เคย
โอ้ย โอ้โห โอ้ my god
แก๊สเต็มถังอยู่เลยเฮ้ยปิดเบาๆดิ จะเอ้า นี่
ปิดเบา
รถใหม่ๆปิดแรงๆเดี๋ยวพ่อไม่ให้ไปด้วยเลยพ่อไล่ลงนั่งรถตู้เลยสองคนแม่ลูกนี่
นั่งรถตู้ยังสบายกว่านั่งรถพ่อ
อ่ะแม่มึงถือไว้
อ๋อ โอ้ my god
ถือท่านี้นะเออ
it's a very hard ว้ายร้อน
อุ้ยไม่แน่น
เลี้ยวไปทางไหนอะ
เลี้ยวถอยหลังก่อนถอยหลังตรงไปแล้วก็อยู่กับแบบคันแดง
ไปทางคันแดงนี่เหรอ ถอยหลังตรงไปยังไง
ถอยออกทางช่องนู้นอะ
ถอยหลังแล้ว
หักซ้าย
ซ้าย
ไม่ใช่มันต้องไปออกช่องนู้น
อ้าวลูกบอกหักซ้าย
หักซ้าย
หนูบอกซ้ายควายซ้ายมือไม่ได้หักซ้าย หนูไม่รู้หรอกหักอะไรอะ
ฝาหักหมดแล้วดิ เฮ้ยชน รถเราวงแคบ อ้าวเฉียว ชนทิ้งเฉียวทิ้ง
จันเปิดแอร์แล้วนะไม่ไหวแล้ว
โอ้โห แอร์แม่งก็ไอร้อน
เลี้ยวขวา
ขนาดรถจอดในร่มนะเนี่ย
เลี้ยวขวาอีกที
นี่ใครขับรถคันนี้มาฟิล์ม
เดี๋ยวทำเนื้อฟิล์ม
อืม
ทำเนื้อได้น้ำด้วยปะ
น้ำไปไหนบอกทาง บัตรมีไหม
ไม่มีบัตร
อ๋อ ใช้กล้อง
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาออก
แน่ใจอ่ะ มองให้ไกลๆอ่ะ นี่มันมีแต่เลี้ยวขวาออกเลย
ก็นี่ไงก็ตรงวงเวียนไปแล้วก็เลี้ยวขวาออกเลย
เนี่ยขวาเนี้ย
เออก็ขวาเนี้ย
โอ้กลับบ้านเลยอ่ะเลี้ยวซ้ายกลับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ หรือจะเลี้ยวขวาไปลาดลีต่อไปบ้านพ่อง
พ่อมึง <laughs> ไปบ้านแม่มึง
ไปบ้านยายยีซุ้ง
ไปบ้านแม่ง
Wi-Fi ก็ไม่มี แอร์ก็ไม่มา
<laughs>
ถ่ายข้างตลิ่ง
ถ่ายทำไมข้างตลิ่ง
ให้คนเขารู้ว่าอยู่ที่ไหน
คนยังไม่รู้หรอก
ถ่ายมองกล้องไอ้ถือกล้องอ่ะมองดูจอมั้งเปล่าถือแบบคนปัญญาอ่อนน้ำลายยืด
โอ้ยไม่ใช่พ่อนะ สมอง
เออลูกมัน ไอ้นี่มันเข้าข้างแม่มันว่าแม่ไม่ได้หรอกถ้าลอง